โหมกระหน่ำก่อนสิ้นปี หกห้า ไทยอาจเจอวิกฤตหนักเพราะภัยพิบัติทางน้ำและไฟจะกลับมาอีกครั้ง ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกว่า เรื่องราวที่ได้นำมาเสนอในวันนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เปิดคำทำนายโหรดัง เจ้าของฉายานอสตราดามุสเมืองไทย อย่างโหรโสรจะนวลอยู่ ท่านได้ออกมาทำนายดวงเมือง ถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นใน หก เดือนหลังนี้ ทั้งเรื่องของภัยพิบัติโลก เชื้อร้ายกลายพันธุ์ สถานการณ์การเมือง วิกฤตของเศรษฐกิจ การเงินฝืดเคือง ประชาชนล้มตาย และภัยพิบัติทั่วทุกภาค โดยนอสตราดามุสเมืองไทยได้ทำนาย หก เดือนสุดท้ายของปี หกห้า ไว้ดังต่อไปนี้ ในเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ในช่วงปลายเดือนให้ระวังโรคร้ายแบบแปลกในเด็ก ดีเปรสชันจะผ่านตอนเหนือของประเทศอย่างรุนแรง น้ำป่าเริ่มไหลบ่า เกิดน้ำท่วมใหญ่ในหลายจังหวัด พืชพันธุ์ธัญญาหาร เกิดความเสียหายหนักกว่าครั้งใด จะเกิดความยุ่งยากทางการเมือง บ่งบอกถึงความแตกหักขัดแย้ง การก้าวร้าวกัน อย่างชนิดยอมหักไม่ยอมงอ และจะมีปัญหากับการเกะกะระรานของเพื่อนบ้าน ศัตรูกำลังกล้าแข็ง ประเทศไทยนั้น บุคคลสำคัญ ยังคงมีอันตรายอยู่ จวบจนสิ้นไป ผู้ใหญ่ในแผ่นดินบางคน ไม่ตั้งมั่นอยู่ในความเที่ยงธรรม เอาใจฝักใฝ่ในอาธรรม ฟ้าดินจะลงโทษ ต้องระวังอันธพาลโจรปล้น นักข่มขืนจะชุกชุม ศีลธรรมจะเสื่อมโทรม พระอลัชชีลวงโลกชื่อดังจะถูกจับสึก สินค้าทุกประเภทขึ้นราคาแพงหูฉี่ เครื่องบินกองทัพเรืออุบัติเหตุตก นักบินเสียชีวิตทั้งหมด เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงครั้งใหญ่ ในประเทศซิลี ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนหลายแสนคน ตอนปลายเดือน โดยทั่วไปแล้ว สถานการณ์โลกกำลังตกอยู่ในสภาพวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำ ความเดือดร้อนของประชากรชาวโลก เด็กๆอาจพบกับโรคร้ายแปลกประหลาด และจะตายกันมาก และในช่วงปลายเดือน ทหารพม่าจะบุกไทย เผาบ้านเรือนในเขตไทยจำนวนมาก และในเดือนสิงหาคม จะเกิดพายุไต้ฝุ่นถล่มกรุงเทพ จนเกิดน้ำท่วมหนักในรอบหนึ่งร้อยปี ต้องถือว่าจีนแผ่นดินใหญ่จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจจะเริ่มย่ำแย่ปีนี้เกิดวิกฤตการณ์ภายในประเทศทำให้เศรษฐกิจเริ่มตกต่ำชาวนานับล้านต้องออกเร่หางานทำและเกิดความปั่นป่วนนักศึกษามหาวิทยาลัยเดินประท้วงไม่เข้าห้องเรียนและออกไปประท้วงในท้องถนนเป็นจำนวนมากนักศึกษาชุมนุมในปักกิ่งและเมืองต่างๆเรียกร้องประชาธิปไตยและมีการประกาศกฎอัยการศึกอาจจะมีการเข่นฆ่าผู้คนเป็นจำนวนมากในประเทศไทยนั้นชีวิตผู้คนต้องปลิดปลงเหมือนใบไม้ร่วงเศรษฐกิจถดถอยชาวนากรรมกรมีหนี้สินเป็นจำนวนมากมีคนอดอยากล้มตายบุคคลสำคัญของประเทศไทยสุขภาพจะทรุดโทรมอย่างหนักเกิดโรคระบาดและภาวะขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภคโจรผู้ร้ายชุกชุมอุบัติเหตุใหญ่ๆจะเกิดขึ้นตลอดแทบจะทั้งเดือน มีการตายหมู่ทางรถยนต์ทางเรือและทางเครื่องบินอีกครั้งส่วนในเดือนกันยายนโรคระบาดจะเริ่มระบาดร้ายแรงและกลายพันธุ์เป็นโรคติดต่อไปทั่วโลกโดยตั้งแต่ต้นเดือนไทยจะคับขันและเผชิญหน้ากับวิกฤตการณ์ของโลกอย่างหนักหน่วงที่สุดจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ของไทยในกรุงเทพมหานครตึกสูงสูงจะพังทลายถนนหนทางเสียหายเกิดไฟไหม้ทั้งเมืองผู้คนระส่ำระสายมีแต่เสียงร้องโหยหวนเป็นโศกนาฏกรรมรุนแรงมากๆรัฐบาลจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาสำคัญกับหน่วยงานของรัฐและรัฐวิสาหกิจต่างๆเขาจะเริ่มก่อวอร์ดขึ้นจนทำให้เกิดความวุ่นวายโกลาหลเป็นระยะเวลาที่นายกรัฐมนตรีจะเป็นอันตรายควรจะเพิ่มความคุ้มครองให้มากเป็นพิเศษและรัฐบาลจะมีการประกาศขึ้นภาษีทุกประเภทและสำหรับเดือนตุลาคมจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาภัยธรรมชาติจะยังคงคุกคามต่อไปอีกอุบัติเหตุใหญ่ๆเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่พ้นทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่นี้จะเกิดขึ้นทางภาคเหนือต่อเลยมาถึงกรุงเทพและจะเกิดต่อเนื่องหลายครั้งแต่ละครั้งก็จะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นและในต้นเดือนจะเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ของเมืองไทยมากกว่าที่เคยมีมาด้วยซ้ำอุบัติเหตุทางน้ำทางอากาศกับเรื่องแทรกซ้อนต่างๆทยอยกันเข้ามาโดยไม่ว่างเว้นเดือนนี้จึงเป็นเดือนที่ไม่น่าไว้วางใจเลยและสำหรับเดือนพฤศจิกายน เป็นเดือนสุดหฤโหดสุดวิปริตที่แท้จริงสำหรับคนไทยเพราะจะเกิดภัยพิบัติครั้งรุนแรงที่สุดสูญเสียชีวิตผู้คนมากมายพื้นที่ที่เป็นแหล่งน้ำไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่จะพังทลายลงน้ำจะไหลทะลักเข้าทั่วหมู่บ้านตำบลอำเภอเหมือนปีก่อนๆทั้งจังหวัดทางภาคเหนือและภาคอีสานมีผู้คนล้มตายประเทศไทยจะถูกตรึงด้วยบาปเคราะห์ในมุมสามเหลี่ยมโดยมีดาวอาทิตย์เป็นตัวเสริมให้ครบมุมดังนี้สิ่งที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นคือจะมีอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นสภาพเหตุการณ์ภายในเป็นที่น่าวิตกอาจปั่นป่วนหรือมีผู้ยุยงให้เกิดความวุ่นวายได้อาจมีการประสานงากันบ้างกับประเทศเพื่อนบ้านและสำหรับเดือนธันวาคมทั่วโลกจะมีภูมิอากาศแปรปรวนในยุโรปบางประเทศจะร้อนจัดเพราะเกิดขึ้นความร้อนทำให้อากาศร้อนที่สุดในรอบหนึ่งร้อยปีทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากและในบางประเทศก็จะหนาวจนทนไม่ไหว หิมะจะตกโปรยปลายลงมาขาวโพลนไปทั่วกรุงเทพและปริมณฑล ปัญหาเพื่อนบ้านจะก่อกวนและสร้างความขมขื่นใจให้แก่เราตลอดทั้งเดือนหุ้นไทยจะตกสุดขีดยังไม่อาจฟื้นขึ้นมาได้ส่วนวิกฤตทางภาคใต้นั้นไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงได้เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ต้องให้องค์กรโลกมาช่วยเหลืออย่างไรก็ตามนอสตราดามุสเมืองไทยได้กล่าวไว้อีกว่าการพยากรณ์ดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แม้จะมีคำทำนายที่ค่อนข้างจะรุนแรงแต่จะขอเตือนเหมือนปีก่อนๆว่าเราอย่าหลงเชื่อจนงมงายเพราะวิชาโหราศาสตร์นั้นเป็นเพียงทฤษฎีที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้เป็นหลักในการให้คำพยากรณ์การพยากรณ์เป็นเพียงการคาดคะเนซึ่งอาจจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้และที่สำคัญกว่านั้นท่านต้องยึดถือผลกรรมในภพชาติปัจจุบันยึดมั่นในผลของการกระทำกรรมดีและกรรมชั่วเมื่อท่านรู้ว่าท่านจะมีทุกข์เกิดขึ้นก็ขอให้มุ่งสร้างแต่กรรมดีละเว้นกรรมชั่วเสียอีกทั้งขอให้ยึดมั่นในคุณพระรัตนตรัยอย่างแท้จริงซึ่งจะอำนวยผลดีให้ แต่ถ้าหากท่านเป็นบุคคลประเภทที่คอยตั้งหน้าตั้งตาจะกอบโกยความสุขกระเสมเปรมปรีให้กับตนเองแต่ฝ่ายเดียวโดยไม่คำนึงถึงผลเสียหายซึ่งจะเกิดขึ้นต่อผู้อื่นก็ขอให้พึงสังวรได้เลยว่าท่านจะต้องประสบกับความหายนะที่ไม่อาจแก้ไขหรือช่วยเหลือได้เลยตัวท่านเท่านั้นที่จะช่วยตัวเองได้พร้อมทั้งได้ถามกลับไปว่าอีกนานไหมกว่าท่านจะหลุดออกจากเขาวงกตนั้นได้นอสตราดามุสเมืองไทยกล่าว สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ